เขามาเขาเบิ้งหมกตุ่มครับหมกตุ่มมีอย่างหน่วยครับตุ่ม หมกตุ่มมันครับ ต้นจังหน่วยว่าตุ่มครับตุ่มครับต้นมันครับตุ่ม เห็นบ่ครับตุ่มตุ่มอ่ะเขาบ่เบิ้ง มึงซื้อละ เอา หมักตุ่ม อากาศมืดมันก็คือฝนจะ มืดตอนเย็นกันเนาะ ผมมาหามีคนหมักตุ่มมันหล่นบ่ มันเปิดแล้วเนาะหมักตุ่มเนาะ นี่ หมักตุ่มหมดแล้ว นี่ครับหมักตุ่มหมดแล้ว นี่ก็มารับส้มเนาะบ่มีดอก เอา เขาเพิ่งซื้อแล้ว เขามาหา บ่มีหน่วยเนาะมันเบิดแล้วเบิดแล้วครับเนาะ มะขามก็บ่เหลือ บ่เหลือเนาะ มากับหมาสองคน อีโด นี่ครับ อีโด มะขาม มะขามก็บ่มะขามเป็นดอกอยู่ นี่ครับมันส้มอากาศดีๆผมอยู่นี่นะ อากาศมันก็ ตะเวนตกดินนี่ตะเวนตก <laughs> เนาะตะเวนตกดินเห็นว่ามืดว่ามัน นี่ครับตะเวนตกดิน นี่ผมอยู่ใกล้ๆทางนี่นะบ้านผม เห็นครับแถวนี่ก็เห็นคสัตเนาะ หกมา ทุ่งนาตะกี้ก็เขา ทุ่งนาอากาศดีอยู่ เนาะ นี่ทุ่งนา ข้างหลังผม ย่างไปเลยครับเนาะ เพราะว่า อากาศมืดโต มืดแล้วฝนเห็นป่ะครับ มืดแล้ว มืดค่ำมืด มืดฝน มืดมืดมืดฝนดอกแต่ว่ามันมืดค่ำตอนเย็นๆนี่ครับเนาะ ส่วนที่ผมไปนี่ครับไป หาเก็บเห็ดตะกอน เห็ดออกอยู่ดีโอ ย่างไปเดินไปแล้วครับเนาะ นี่ครับ คนขับรถไปครับเนาะ <laughs> นี่มาเบิ่งทุ่งนาครับทุ่งนา ทุ่งนา อันนี้ปลาหน่อไม้ปลาเลยคือว่าปลาเห็ดนี่ครับที่ปลาเห็ดนี่ผมมาหา เห็ด ช่วงนี้บ่มีปานใดเบิดแล้วเนาะเห็ดเนาะ นี่มากับหมาสองคน <laughs> นี่ ไปทุ่งนาครับอยู่ทุ่งนาบ่ได้อยู่ บ้านครับเนาะ เขามารับส้มรีวิว เนี่ยแถวผมเนี่ยมาหาเห็ด ทิศหน่วยคิดว่า คน นะครับ เช่นว่าแถวพูนแถว เขาปลูกมันครับเนาะแถวผมปลูกเขาปลูกมันเอง เขาเช่าเดือนไร่ละพันครับใครอยากเขาเช่าได้ทางนี้ก็ได้ แต่รู้เรียกเองครับเนาะ ไร่ละพันไร่หนึ่งครับเนาะ อยากเช่าก็อยากเช่าบ่เนาะ มาเดินเล่นถ้าได้ย่างเล่นนี่สิแล้วครับเนาะ ที่แถวนี้ผมกลับบ้าน แถวนี้ไปทั้ง แถวที่ไปวัดทวัดเป็นผู้ อ่ะทำนี่แล้วเนาะ มันได้มากมายปานใด มันก็ทายเรียนจบไปเรียนละ ที่ผมหาอาชีพมาเด็ก ว่าจะไปหาหมกตุ่มมันก็ว่ามี ตุ่มมันก็เข้าเบิดแล้ว มันเป็นดอกไม้ดอกเนาะ